ไปดูงานวิจัยของสถาบัน MIT ครับที่สามารถผลิตเชื้อเพลิงไฮโดรเจนได้จาก สาม สิ่งนี้ หนึ่ง คือกระป๋องโซดา สอง น้ำทะเล และคาเฟอีน สร้างไฮโดรเจนได้ งงเลย ผมอ่านหัวข้อข่าวนี้แล้วผมงงมาก โอ้โห นะฮะ ต่างประเทศนี้เขาใช้คำนี้เลยนะ นี่คือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ แต่เดิมเนี่ย วิธีการที่จะได้มาซึ่งไฮโดรเจน เพื่อเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเนี่ย เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะเอาอุปกรณ์ที่มันมีไฮโดรเจนอยู่ในตัวอยู่แล้ว อย่างเช่นน้ำใช่ไหมฮะ น้ำนี่คือ เอช ทู โอ เราก็เอาน้ำมาแยกออกซิเจนกับไฮโดรเจน เราก็จะได้ไฮโดรเจนใช่ไหมครับ ซึ่งทุกวันนี้เราทำแบบนี้ต้นทุนมันสูงอยู่ แล้วก็มันมีปัญหาและมันมีอุปสรรคว่าคุณก็จะต้องมีถังเก็บก๊าซขนาดใหญ่ หรือคุณต้องขนน้ำไปเยอะๆ เพื่อที่จะไปแยกธาตุออกอะไรเงี้ย มันก็จะยุ่งยากใช่ไหมครับ สถาบันเทคโนโลยี MIT หรือว่า Massachusetts Institute นะครับ บอกว่ามีงานวิจัยนะฮะ วิศวกรของเขาเนี่ยได้ค้นพบว่าเมื่ออลูมิเนียมบริสุทธิ์จากกระป๋องโซดานะครับ สัมผัสกับน้ำทะเล มันจะทำให้เกิดฟองอากาศ และฟองที่ผุดขึ้นมานั้นน่ะ มันคือไฮโดรเจนจากธรรมชาติ ซึ่งก๊าซประเภทนี้เราสามารถเอามาทำเชื้อเพลิงได้ภายในภายหลังนะครับ แล้วก็เป็นก๊าซที่ดีมากๆด้วย นอกจากนี้เขายังค้นพบโดยบังเอิญว่าปฏิกิริยาพื้นฐานนี้สามารถเร่งให้เกิดขึ้นเร็วขึ้นได้เมื่อใช้สารกระตุ้นที่เป็นคาเฟอีน โอ้ งงเลย มีการตีพิมพ์ในวารสาร Cell Report Physical Science นะฮะ นักวิจัยแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถผลิตก๊าซไฮโดรเจนได้โดยการหยดเม็ดอลูมิเนียมขนาดเท่าก้อนกรวดที่ผ่านการบำบัดแล้ว หรือว่าผ่านการทำให้บริสุทธิ์แล้วนะครับ ลงไปในบีกเกอร์ที่มีน้ำทะเลอยู่นะครับ อลูมิเนียมเหล่านี้ได้รับการเตรียมล่วงหน้าด้วยการเป็นโลหะผสมนะครับ ที่จะขัดนะฮะโดยที่ขัดอลูมิเนียมออกมาให้อยู่ในรูปที่บริสุทธิ์ที่สุด แล้วก็มันจะสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำทะเลเพื่อสร้างไฮโดรเจนได้นะครับ เขาบอกว่าไอออนของเกลือในน้ำทะเลเนี่ยนะฮะมันสามารถดึงดูดและนำเอาโลหะผสมกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ซึ่งหลักการนี้เราจะสามารถเอาเม็ดอลูมิเนียมนั้นกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็สร้างไฮโดรเจนได้มากขึ้น ทีมงานวิศวกรของ MIT ค้นพบว่าปฏิกิริยาระหว่างอลูมิเนียมกับน้ำทะเลเนี่ยสามารถผลิตก๊าซไฮโดรเจนได้สำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะผลิตได้อย่างช้าๆก็ตามนะครับ แต่เขาก็เกิดการทดลองโดยบังเอิญ โดยมีการโยนกากกาแฟลงไปในส่วนผสมนะฮะ แล้วก็พบว่ามันมีปฏิกิริยาที่เร็วขึ้น นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าคาเฟอีนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งตอนนี้ทีมงานเขาค้นพบแล้วว่าความเข้มข้นต่ำของอิมิดาโซล ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ในคาเฟอีนโอ้โหอันนี้ผมไปไกลมากแล้ว เพียงพอที่จะเร่งปฏิกิริยาได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยผลิตไฮโดรเจนออกมาได้ในปริมาณเท่ากันในเวลาเพียงห้านาที ถ้า ไม่ใช้สารกระตุ้นจากคาเฟอีนไออิมเมดาโซลตัวนี้นะครับจะต้องใช้เวลาถึงสองชั่วโมงแต่ถ้าใช้จะลดลงเหลือแค่ห้านาทีได้แล้วได้ปริมาณก๊าซไฮโดรเจนได้เลย งานนี้เขาก็มองภาพกันไปไกลๆเลยว่าถ้าเราสามารถผลิตไฮโดรเจน ได้จากสองสิ่งนี้คืออลูมิเนียมบริสุทธิ์กับน้ำทะเลแล้วก็ใช้คาเฟอีนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเราจะสามารถทำเชื้อเพลิงให้กับเรือ เรือเดินทะเลหรือยานพาหนะนะฮะที่อยู่ในทะเลได้ เพราะว่า เราจะไม่ต้องมีถังเก็บก๊าซไฮโดรเจนเราสามารถผลิตไปใช้ไป ในระหว่างทางได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องมีถังบรรจุไฮโดรเจนขนาดใหญ่แล้วก็เป็นการกินพื้นที่ด้วยนะฮะเขาบอกว่าเรือที่จะทดลองในลำดับถัดไปเนี่ยนะฮะจะเป็นเรือที่บรรจุเม็ดอลูมิเนียมซึ่งรีไซเคิลจากกระป๋องโซดาเก่าและผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมอื่นๆมีส่วนผสมของแกลเลียมกับอินเดียมแล้วก็ใส่คาเฟอีนลงไปจำนวนเล็กน้อยมันจะเป็นเครื่องปฏิกรณ์ซึ่งมีน้ำทะเลอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เติม เจ้าตัวเมล็ดอลูมิเนียมบริสุทธิ์นี้ลงไปเพื่อให้มันสร้างเป็นก๊าซไฮโดรเจนนะครับแล้วก็เอาไปใช้กับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าขับเคลื่อนเรือได้เขาบอกงานวิจัยนี้จะถูกใช้กับยานพาหนะที่ใช้ในทะเลก่อนเพราะคุณไม่ต้องพกน้ำทะเลไปด้วยคุณสามารถเอาน้ำทะเลดึงเข้ามาในระบบแล้วก็ทำเสร็จแล้วถ้าน้ำทะเลมันเสื่อมคุณภาพลงคุณก็ถ่ายทิ้งแล้วก็เอาน้ำทะเลมาใหม่ได้เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่ต้องใช้ไฮโดรเจนในทะเลก่อนซึ่งถ้าเราเอาทฤษฎีนี้ไปใช้กับเรือเรือก็จะสามารถมีเชื้อเพลิงวิ่งไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถสร้างไฮโดรเจนแล้วก็เดินทางไกลๆได้ด้วยตัวเองเลยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นแนวคิดใหม่แล้วก็ยังต้องได้รับการพัฒนากันอีกนะครับ ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้อีกหน่อยเราก็สามารถสร้างก๊าซไฮโดรเจนได้ง่ายขึ้นถ้าสร้างก๊าซไฮโดรเจนได้ง่ายขึ้น Fuel Cell หรือ เอฟ ซี อี วี นะครับมันก็จะมีต้นทุนของก๊าซไฮโดรเจนราคาถูกลงถ้าราคาถูกลงเนี่ยนะครับโอกาสที่จะถูกนำมาใช้ในยานพาหนะอื่นๆบนบกบนอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับผมว่าโอ้อันนี้เป็นแนวคิดหรือการค้นพบแบบใหม่นะครับอันนี้มันคล้ายๆกับ Back to the Future แล้วนะจำได้ไหมฮะ Back to the Future เนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยเขาเอากระป๋องเครื่องดื่มโยนลงไปในไอ้ยายานที่ Back to the Future คือกระป๋องนั่นก็คือกระป๋องอลูมิเนียมนะโยนลงไปนะแล้วก็เทน้ำที่เหลือๆลงไปนะซึ่งอาจจะทดแทนในเรื่องของน้ำทะเลหรือน้ำเคมีอะไรบางอย่างแล้วสุดท้ายมันก็สามารถสร้างพลังงานให้กับยานที่จะบินต่อไปได้เออเจ๋งดีไม่น่าเชื่อเรื่องแบบนี้จะเกิดเป็นจริงได้ในวันนี้ครับ ช่วงท้ายนี้นะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมทุกท่านว่า e-waste หรือขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีมากกว่าที่เราคิดครับ ด้วยปริมาณของ e-waste ทั่วโลกตอนนี้นะครับมีปริมาณมากถึง ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านตัน ในปริมาณทั้งหมดนี้นะครับกว่า แปดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น e-waste ที่ถูกทิ้งและถูกกำจัดแบบผิดวิธี ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาสารพิษตกค้าง ส่งผลกระทบต่อร่างกาย และส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาวะโลกเดือด สิ่งนี้แหละครับที่เป็นภัยร้ายตัวจริงนะครับ ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือภัยร้ายเหล่านี้นะครับ อยู่ในบ้านของเรานะฮะ มาในรูปแบบของอุปกรณ์เก่าๆ อย่างมือถือเก่าๆ แท็บเล็ตเก่า สายชาร์จเก่า หูฟังเก่า หรือแม้แต่ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่พังแล้ว เชื่อได้ว่าทุกบ้านต้องมี e-waste อยู่ในบ้านแน่นอน เอ ไอ เอส ครับ ชวนทุกคนนำเอาขยะ e-waste มาฝากทิ้งกับ เอ ไอ เอส ที่ เอ ไอ เอส Shop และจุดรับทิ้งที่มี partner ร่วมกว่า สองพันเจ็ดร้อย จุดทั่วประเทศ หรือจะฝากทิ้งกับพี่ไปรษณีย์ไทยก็ได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมได้แนบลิงก์ที่เป็นข้อมูลที่คุณจะอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ใน description ด้านล่างของคลิปนี้ครับ